สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ mom มาแล้ววันนี้ติ๊กพามาทาน อาหารบ้านๆง่ายๆค่ะ วันนี้เนาะ ไข่พะโล้นี่เองค่ะ แต่เป็นไข่เหมือนไข่พะโล้นะ ติ๊กต้มในน้ำพะโล้นะ มันก็จะมีหมูสามชั้นมีไข่นะคะ มีกระดูกหมูเนาะที่สำคัญติ๊กมีแจ่วบองค่ะ แจ่วบองของแม่ประนอมไม่ได้ค่าโฆษณานะคะ แต่ของเขาอร่อยค่ะ ที่นี่ก็คือเราหาได้ตามร้าน เอเชียติ๊กอยู่เยอรมันนะคะเนาะนี่ค่ะ ติ๊กซื้อมาจากร้านเอเชียค่ะ กับแกล้มก็จะมีผักแกล้มก็จะมีแตงกวาแล้วก็มี Radieschen ค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะวันนี้ไม่กินข้าวเหนียวนะ15กินง่ายๆเลยค่ะ มามาค่ะ มากินนำกันเลยเนาะ ก็นี่แหละค่ะอาหารง่ายๆสำหรับคนที่อยู่เมืองนอกค่ะอยากกินแจ่วนะคะผักก็มีแบบนี้นะคะบ่มีผักบ้านเฮานะคะก็คือผักนี่คือแตงกวาอยู่นี่นะคะเนาะ ก็ Radieschen นะคะ แล้วติ๊กก็มีน้ำซุปนะคะของน้ำพะโล้มาด้วยนะคะ ลองข้อลองข้อนะจ๊ะทุกคนนะ ไปค่ะ มาจกแจ่วบองกับติ๊กเลยนะคะ ไปค่ะ ไปทานกันเลย สวัสดีค่ะแซ่บแบบ mom มาแล้ววันนี้มาในสภาพที่ เก็บกวาดบ้านยังไม่เสร็จ แต่หิวข้าวแล้วก็อยากมา ถ่ายวิดีโอนะคะ คุยกับทุกคนเนาะต้องขอประทานอภัยด้วยนะจ๊ะในการที่แต่งตัวไม่สุภาพหรือสวยหรูนะจ๊ะติ๊กเป็นคนบ้านๆนะคะเนาะ นะโอเคค่ะมื้อนี้สิพากินหยังหูบอแจ่วบองค่ะ ของแม่ประนอมนะ กินแบบบ้านๆเลยคุณมา ก่อนอื่นนะคะคำแรกแหกมันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะคะเนาะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ของแกล้มติ๊กก็จะมีหมูสามชั้นมีกระดูกหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็มี ไข่นะคะติ๊กทำพะโล้นี่แหละค่ะเนาะ แต่เอามากินแบบนี้แทนนะคะ มา ก่อนอื่นเลยค่ะ ง่ายๆ คุณเอาแจ่วบองนี้นะคะ เนี่ยตักมาใหญ่ ๆ เลย เอาลงใส่เข่าเลยค่ะ นี่ค่ะ กินแบบนี้ไปเลยนะคะ เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์ให้แบบว่า ให้มันทั่วเข่าก่อนเนาะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ กินง่ายๆ ลูกสาวกินอยู่ข้างๆนะคะ เสียงป้องแป้งป้องแป้งนะคะ ต่างคนต่างหิวเนาะ เห็นบ่คุณ เนี่ยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆกับแจ่วบองของเรานะคะ เห็นบ่เห็นบ่ ป่ะติ๊กจะพาชิมเลยคำแรกแหกหมานนะคะ นี่ค่ะ ฟาดแจ่วบองไปก่อนค่ะ สุด หมูสามชั้นค่ะเห็นไหมเอาลงไปค่ะ เนี่ย กับแจ่วบองเฮาเนี่ยแหละค่ะ กินง่ายๆค่ะ นี่ ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วนะคะ สดงามค่ะ มาค่ะ ติ๊กนี่มีแค่แจ่วบองกับข้าวติ๊กอะอยู่ได้แล้วนะคะ แซ่บ ไข่ต้มค่ะ เห็นไหม ไปค่ะคุณ อาหารบ้านๆ ตะเลิดค่ะ ไปค่ะ ตักเบิดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ เอาลงข้าวค่ะ ร้อนๆ เห็นบ่คะ เลิศมากแล้วค่ะ แบบนี้เนาะ อยู่เมืองนอก กินแบบนี้ถือว่าเลิศแล้วนะคะเนี่ย เห็นบ่ ติ๊กเนี่ย อาหารไทยนี่คือเลิศสำหรับติ๊กค่ะ สตอกสเต็กบ่ต้องนะจ๊ะ ง่ายๆ เลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เห็นบ่ คุณ มันน่าทานมากใช่ไหมคุณ เห็นไหม ง่ายๆเลยค่ะ ข้าวคลุกนะคะ ข้าวคลุกแจ่วบองนะคะ อร่อยอร่อยเลยค่ะ นะ เดี๋ยวขอจัดแป๊บหนึ่ง จัดแล้วก็ถ่ายรูป <laughs> นะคะ เนาะ โอ้ย อีหยังคือสิเลิศปานนั้นนะคะ นี่ค่ะ ไปค่ะ จัดแล้วก็ถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เพื่อนๆ รอแป๊บนะจ๊ะ นี่แหละ แบบเขาเรียกแบบเรียวมากเลยนะคะ จัดแล้วก็ถ่ายรูปทำหน้าปกแป๊บๆนะจ๊ะ เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่ายเรียบร้อยแล้ว ดูเห็นไหม เห็นไหม มาค่ะ มายำกันเลยเฮา อร่อยมาก นี่ค่ะ สุดมาก ผู้ใดกินแบบติ๊กกะคอมเมนต์มานะคะ มันแซ่บค่ะ มันแซ่บ ลองคอ ลองคอ แซ่บค่ะ กระดูกหมู แบบเปื่อยจริงค่ะ เห็นไหม ไข่นะคะ แซ่บ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้เนาะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ ไว้มาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทานอะไร สำหรับวันนี้ขอตัวจกแจ่วบองอย่างเงี้ย แซ่บๆ อย่างนี้ก่อนนะจ๊ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แซ่บหลายเด้อ